ฮะ
อ่า
กูถาม
เอาภาคพื้นก็ไม่ตาม
แล้วมึงกูถามแล้วมึงปล้นได้เหรอมึงโจรหรือตำรวจวะมึงอ่ะฮะ
ไปถามดิถามคนดิถามคนปล้นดิไม่ได้ปล้น
กด แล้วกดกดมึงคืออะไร
ถามคนปล้น
ใครปล้น
ดิไม่ได้
ใครปล้น
มึงทั้งคู่อ่ะมึงเอาไปเรียกมันมามึง
ใครปล้น
คนปล้นไม่ได้ปล้น
ใครปล้นอ่ะใครปล้น
มึงไม่หาบอกเอาแม่งดิมึงเนี่ยเหรอมึงไปเรียกมันมา
ตลกมันไม่ใช่ตลก
ตำรวจปล้นได้ไงเนี่ยหมดตัวเลยตำรวจอะไรเนี่ย
ต้นใหญ่ ต้นเล็ก
ใครปล้นอ่ะ
ไอ้นัก
ตำรวจเหี้ยอะไรอะตำรวจเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเนี่ยก็บอกเอาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียโค้ดอะนะ
เออแม่งด้วยสัตว์
มันเป็นตำรวจเป็นโจรวะไอ้สัตว์
ปากแซบไหนเนี่ย จำเป็นไหมที่ต้องกลัวมัน
ฆ่ามัน
เย่ ถลกหนังมันออกมา
เอ้ยตำรวจเขาปล้นด้วยเหรอครับปกติอ่ะ
ไม่ครับพี่
แล้วเขาปล้นทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องรอ
ไม่ใช่ปล้นคนเดียวด้วยนะ
ทำ
เรียกเรียกแดนนี่ผมได้ปะแดนนี่อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
แดนนี่ยศใหญ่สุดนี่ใช่ปะ
ได้ครับ
โอเคครับเรียกแดนนี่หน่อย
สอนอแล้วน้องสอนอเต็มเลยสอนอเต็มเลย มาเลยมาเลย
เบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นจุกโดนนะ
โดนอะไร
มา
มานี่ก่อนปล่อยนี่ก่อนเลย
ใครที่ไม่ได้ไล่อ่ะมาสอนอให้หมดเลย
เบื้องต้นไปแล้วนะไปทำคดีแล้วเบื้องต้น
ไอ้โจกออกมาโต้ย
ออกมาสตีนนี่จบรับจบอีกแล้วเนี่ย แม่งเออหมดแต่กูรับจบอยู่คนเดียว
ไอ้จุกออกมาโต้ยไม่ไหวแล้วจุก
พี่จุกงาบ
จุกงับเพื่อนเพื่อนรออยู่งับ
มางับ
ขับมัดแตงแต่ฟันไม่แปลงก็ไม่เอานะ
เออขับมาแตง
ฟันไม่แปลง
ฟันเป็นแมงนี่ก็ไม่เอา เอาต้องให้ระเบิดสอนอ
ที่ยศใหญ่มาหน่อยครับตำรวจ
เขาไล่เคสอยู่ครับกำลังเรียกให้นะรอสักครู่นะครับ
พี่ดอดรองเท้าใส่มาหน่อยดิพี่ไทยเห็นหน้าแก่มั้งอ่ะ
เฮ้ยมันเรียกกันนานจัง
มึงถอดหัวใส่ไม้เลยดิไม่ชอบหน้าวะ
คือเห็นเรื่องเรื่องที่ตัวเองทำไม่สำคัญใช่ป่ะหรือยังไง
เรื่องมาคุยแล้วบอกว่าไงไว้ก่อนเออ
เออบอกว่าไม่ว่างครับไม่ว่าง
ตลกว่ะแม่ง
ต้อง
พูดกันไม่เดี๋ยวเอาเลยอ่ะกูได้ยินอยู่นะบอกเอาเลยเอาเลยปล้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูต้องเอาไทพันคอใช่ไหมต้องเอาไทพันคอแล้วดึง
เดี๋ยวก็ปล่อยมือให้
ตลอ
อาจารย์มา
ใครยศใหญ่สุดเรียกมาหน่อยดิ
อย่าได้ได้หายใจไม่ออก
จะมัดคอให้
ตลอ
กำลัง
เอ้ยนี่
ครับพี่โน
นี่มันเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะเนี่ย
อืม
อย่างเดียวนะเบื้องต้น
ตำรวจปล้นคน
ตำรวจปล้นได้ด้วยเหรอ
มันกันสวยดิ
ยังไม่รู้
ฮะไปเอาต้นเรื่องมาดิอยู่ข้างในกันอ่ะ
ขอเวลาแป๊บ
เอ้ยแป๊บไม่ได้แล้วนี่รอมานานแล้วนี่
ยังปล่อยปล่อยปล่อยผมก่อนเลยปล่อยผมก่อนเลย
เออ
เอามาครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้จับมาคดี
ร้องให้ให้ปล่อยไม่ได้แม่งทำอย่างนี้มันก็ผิดกฎของตำรวจเปล่าวะ
เอออยากปล้นไม่ถอดเครื่องแบบปล้นวะ
เออทำตัวมันเท่แต่แม่งคุมกฎหมายสัตว์ตลกปะ
อำนาจมันเยอะทำอะไรก็ได้วะจริง
ปวดหัวปวด
ทำอะไรดูเครื่องแบบข้างบนตกด้วย
ตำรวจมา
ทำตัวไปผู้กองเจ้าเสน่ห์อุ้มไงก็หาอุ้มไงก็ปล่อยมันไป
ๆ
แต่เหม็นถึงนี่ก็ไม่เอา
ทำไปเลยไม่ได้เหรออยากคุยด้วย
อ๋อยืนฟังไปมึงอะสองคน
เอางี้
ต้องต้องให้บึ้มต้องให้บึ้มเข้าไปไหม
ไปทำ
เดี๋ยวค้างไว้อะ
ใส่บินอะไรให้เสร็จก่อน แล้วจะให้เขาอยู่ตรงนี้ก็ให้เขา
ไปทำโรตีข้างล่างสอนอใช่
หนานุ่มบางกอกก็ว่ากันไปซะ
รอพี่แดนนี่มาก่อนแป๊บนึงนะครับ
รออีกแล้วรออีกแล้ว
รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
รอรอมานอนแล้วเนาะ
ก็ขออนุญาตให้รอ
เบื้องต้นก็
รอคนก็อยู่นั่น
ใครคนปล้นน่ะคนปล้นอยู่ไหน
ตัวกลางอยู่นี่รออีกเหรอ
วันวันนั่นแหละปล้นอ่ะ
ไม่รับหน้าเหรออย่างเงี้ย
โอ้ยมุดหัวแล้ว
ตำรวจดำเหรอตำรวจดำเหรอเนี่ยมืดเลยหัวว่าแล้วทำไมหัวดำอ่ะ
ก็มาสอนอนี่มันแบบคือ
ใครปล้นวะจะบอกได้โค้ด
ไอ้โค้ดไอ้โค้ดมันสั่งอะดิ
ส่วนหนึ่งที่ส่วนหนึ่ง
ไอ้โค้ด
เนี่ยแต้มก็ได้คุยกับแต้มก็ได้เนี่ยแต้ม
เนี่ยแต้ม
สวัสดีครับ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 
แป๊บจัดการให้หน่อย
แป๊บแป๊บนึงนะพี่เขาเพิ่งเขาเพิ่งตอมอเข้ามารอเขาเข้ามาก่อนผมเรียกให้
ได้ข่าวไอ้โค้ดมึงสั่งนักเรียนตำรวจปล้น
เนี่ยแต้มมายืนอยู่หน้าเราเนี่ย
อ่ะครับว่าไงบ้าง
เนมนาย
มีตำรวจปล้นคนอ่ะ
ตำรวจของนครบาลเดี๋ยว
นี่แหละที่นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
มันถูกไหมมันถูกใช่ไหม
ไม่น่าวิ่งนู่นแล้วนู่น
ชี้ตัวชี้ตัวได้เลยเหรอ
โอ้ยพยานเยอะ
งานเยอะแล้วเขาเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับรบกวนเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
อ่ะผู้ถูกปล้นเชิญ
วอหน้าบ้านเลย
วอหน้าบ้านครับ แล้วเขาก็สั่งบอกว่าพวกมึงปล้นดิ
โอ้โห
คนก็ไม่ใช่ตายหมดนะตาก็ไม่ได้บอดนะ
ใช่เหรอใช้คำนี้เลยเหรอ
ไหม
ด้วย
ถอดเครื่องแบบไหม
โอ้โห
เอาดิเอา
มันเกินไปป้ามันเกิน
อยากอยาก
ไหนมึงลองพูดได้ว่ามึงได้พูดป่ะโค้ด
อ่าไหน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 คนไหนที่ทำ
มันมันเกินไปหรือเปล่าแค่นั้นอ่ะ
ไม่ใช่โจรนะ
เลยดีกว่า
กระบอยเล็ดปะ
เป็นผู้ทักษ์สันติราษฎร์แต่มาปล้นประชาชนน่ะ
แต่ผมโดน
นี้ก็ไม่เอา
ไหนบอกว่าเป็นประชาเป็นเป็นหน่วยงานแล้วทำอะไรก็ได้ไง
เออ
เอาไหนมาพูดดิ
ขออนุญาตปล้นนะครับ
ปล้นเพื่อ
จริงหรือเปล่าพี่โค้ด
ปล้นจริง
ปล้น
ไม่ได้บอกแต่ไม่ได้ปล้นเองนะแต่บอกให้คนอื่นปล้น
แล้วคนอื่นก็ปล้นไง
นี่มึงโยนโยนให้อีกคนเหรอ
อ่าอ่าอ่าไหนไหนไหนคนไหนเป็นคนปล้น
ผมผมผม
มายืนด้วย
ผมเป็นคน
มีคนมี
โจรเหรอ
หิวเหรอ
ได้พี่
หิวป่ะ
มีคนน่ะมีคนน่ะ
เออหิวหรอมึงจุ่มหรอมึงหิว
ไม่มึงหิวเปล่ากูถาม
มึงมาเป็นโจร
ไม่ถามผมเหรอ
เออ
ไม่แล้วผมได้จกหรือเปล่า
แล้วมึงได้ปล้นเปล่ามึงได้ปล้นเปล่ากูถาม
ไม่
ก็กลับไป
ไม่ก็ใจเย็นดิก็ฟังก่อนดิ
ไม่มีของก็
ไม่ได้ปล้นถอยไปถ้าไม่ได้ปล้น
ก็ไป
ไม่ผมจะออกตัวแทน
อ่า
ถ้ามันมีของให้ปล้นมึงก็ปล้นไปแล้ว
ขอให้ขอให้เขาเล่าเหตุผลที่เขาเดินออกมาเขากำลังจะพูดเหตุผล
ไม่คือผมผมจะอธิบายคุณจะฟังไหมล่ะ
อ่าก็ฟังอยู่
ไม่คือผมอ่ะถือกระบองไล่ทุบใช่ไหมล่ะแล้วคือคราวเนี้ยเหมือนบอกว่าอยู่ดีๆเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าโจรกลับมาปล้นกลับมาปล้นผมก็ถามว่าทำไมต้องปล้นเขาบอกว่าปล้นไปก่อนปล้นไปเลยผมก็บอกผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยปล้นไงผมผู้เล่นใหม่ผมก็ถามว่าเออมันปล้นยังไง
นักเรียนตำรวจใช่ไหมครับ
เออแล้วเขาก็เออเขาบอกพอผมกดเข้าไปอ่ะผมก็ไม่อยากปล้นผมก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่นั้น
ก็เพราะผมไม่มีอะไรจริงๆไงผมเลยไม่ปล้น
คุณมีเงินผมก็ไม่หยิบไง
โอ้ยเอาถือสี่สิบบาทเอาถือ
อ้าวไม่แล้วถ้าผมจะเอาผมก็เอาได้หรือเปล่า
ไม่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 อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอย่างนั้นครับ
เอางี้เอางี้เอางี้เจตนามันไม่ได้
คือเจตนามึงไม่เหมาะอยู่แล้วเว้ย
อยู่ที่ว่าดึงไม่ดึง
มึงไม่เหมาะอยู่แล้วเว้ย
ที่มึงล้วงเข้าไปแล้วไง
ดึงแน่นอน
มึงจุ่มมามึงจุ่มจุ่มหรือเปล่า
มีตัวดึงเองมีเองมีคน
ดึงจุ่มหรือเปล่ามาแล้วจะรับมาแล้ว
จุ่มแล้วเขานับปะล่ะ
ใส่เครื่องแบบทำอย่างนั้นเหรอ
จริงอ่ะ
ไอ้กูว่า
เม้ง
ตัวจี
เม้งไม่อยู่แล้วบอกกูอีกแล้ว
ไอ้ไอ้มันตัวจีมันก็ไกลอยู่นะกับตัวดีอ่ะ
เม้ง
เละจัดเลย
อ่าอ่าผู้เสียหายครับ คุณผู้เสียหายครับรับอ่ารับอ่ารบกวนเล่าให้จะแรปฟังหน่อยครับว่าเหตุการณ์เป็นไงครับ
อ๋อพอดีอะครับผม
เออจะแรปเขาจะได้เห็นภาพ
วอนที่หน้าบ้านเนี่ยผมตายนะจากนั้นน่ะของผมก็หายหมดตัวเลยครับ เพื่อนผมก็เล่ามานะว่า
ว่าใครว่ากับตำรวจเหรอ
ใช่
ใช่ครับ แล้วเพื่อนๆผมเล่ามาว่าว่าได้ยินเสียงคุณตำรวจไปปล้นล่ะ แล้วไอ้โค้ชเนี่ย
เสียงใหญ่ไม่อดอวนแบบ
ใช่ก็บอกว่า
จะร้อง
ปล้นพวกมันเลยปล้นปล้นพวกมันเลยครับ
ตำรวจทำปะ
ผมทำ
กูโดนกระทำ
ทำไมอ่ะ
พี่
ตำรวจทำได้เหรอปล้นอ่ะ
มันควรอยู่ข้างในอยู่แล้ว
คนก็
ใครเป็นคนสั่งเองวะใครเป็นคนสั่งเองวะ
นี่ตำรวจเป็น
อันนี้มันมีปืนมีนาย
ใครสั่ง
อะใครเป็นคนสั่งเองเองพูดดิ
ใครมา
ครับพี่
ตามใครมา
พูดผมคนพูดผมคนพูด มีสองคนในที่ปล้นน่ะ
ไม่ ไม่ไปฟังโค้ดอ่ะ
ไม่พี่คือตอนแรกเห็นผมเห็นเขาคุยกันอยู่ที่สอนออยู่เนี่ยก็มีพี่แดนนี่มีคนเนี้ยเขาก็บอกว่าให้ปล้นไปเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผม ผมถึงงงว่าเออจะให้ผมปล้นทำไมผมก็ถามอยู่
อ่ะอ่ะเองก็คิดงั้นแล้วเองไปปล้นทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกให้ผมทำอ่ะพี่แต่ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาไงพี่
เจตนามึงปล้นไง
คือผม ทำให้มันจบจบไปตรงนั้นไง คือเออผมก็แค่กดให้เขาดูแล้วผมก็ไม่หยิบอะไรออกมาเพราะผมไม่อยากมีปัญหาตรงนั้น
เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ยกูถามก่อน
แต่มันล้วงไปแล้วอะเนาะ
ไม่เป็นตำรวจจริงเปล่า สอบเข้ามาได้ไงเนี่ย
ถ้ามันทำผิดเดี๋ยวก็ลงโทษ
ไม่ก็ก็ตามนั้นก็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 ทำก็ทำโทษวินัยผมไปครับพี่
เออสอบเข้าตำรวจไปได้ไง
บ้านเขาเป็นเลเบลแค่เขาไม่ให้เลเบลเรา
ไม่พี่อันนี้มันนอกบ้านไง
ก็ใช่
แล้วมันได้ปล้นได้ไหมถ้านอกบ้านปล้นได้ไหม
ไม่ก็ผมบอกว่าก็บอกผมก็บอกเจตนาผมไปแล้ว ก็ทำโทษวินัยผมไปครับ
อ๋อนอกบ้านเป็นพื้นที่กฎหมาย
อ่ะแล้วไม่แล้วแล้ว
เหรอ
แล้วคนที่ปล้นของหย่อยไปคือคนไหน
อันเนี้ย
มันเหมือนเองกำลังเถ
อ่าแล้วใครที่ปล้นสมหยอยอ่ะ
โอ้ยมียศด้วย
ใครอ่ะ
รถใหญ่วะเนี่ย
ใครที่ปล้นสมหยอยหมดตัวเลยหมดตัวเลย
โอ้ย
โทรส่งโทรศัพท์ไปหมด
ไม่เงียบใครที่ปล้นอีกบ้างนอกจากสองคนนี้ไอ้โจรกับนักเก็ตอ่ะ
ไอ้โค้ชสั่งอะเดี๋ย
โอ้โห
มีแค่นี้ใช่ไหมที่เหลือไม่มีนะ
โอ้ยโค้ดอีกแล้วเหรอเนี่ยโค้ดอีกแล้ว
กักตังแล้วเสื้อกักตังแล้ว
โค้ดอีกแล้ว
โค้ดอีกแล้ว
ผบโค้ดปะเนี่ยได้ยศใหญ่มาไปฟังมันได้ไงวะ
แล้วเรียนตำรวจ
บทลงโทษตำรวจโดนทันบนสามใบคือออกพวกมึงเอาไปคนละสองใบ
โอ้โห
โอ้ย
แล้วก็เดี๋ยวจำคุกวินัยคนละหกชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โห
คุณได้ติด
มีแบบ
หกชั่วโมง
คืนของไหมครับมีคืนของให้เพื่อนผมไหม
แล้วคุณเจเลครับ ผมจะได้ของคืนหรือเปล่า
อ่าของคืนชดใช้เขาด้วย
คน คนไหนโดนปล้นชดใช้เป็นเงินละกันจ่าย
เงินแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
เอาเยอะเยอะไปเยอะไป
ได้ได้สองเท่า
สองอ่า
ของ ตัวไม่ถึงห้าพัน
อะไรอะไรหายบ้างเอ่ย
อ่ากล่องซ่อม
ไอติมมี
โทรศัพท์
สิบดอลลาร์จุ
เออผมมีสี่สิบบาท
สองเท่าแปด
ใครเป็นคนปล้นนะไอ้โจรใช่ไหม
อะไรพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ผมผมผมปล้นผมปล้น
อ่าไอ้นักเก็ตจ่ายเขาไปหมื่นหนึ่ง
เลขอะไรเลขอะไร
หมื่นหนึ่งโอนให้เขาเลย
เลขเจ็ดห้าเจ็ดครับ
แล้วก็อาจารย์ปรับพ่อมาคนละห้าหมื่น
เว้ย
ไม่มันปล้นได้เลเบลเลเบลใหญ่มันปล้นได้อยู่แล้วแต่ว่าข้างนอกปล้นไม่ได้ไงเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโค้ชอาจจะเข้าใจผิด
เออโค้ชมันเป็นผบด้วยตอนเนี้ย
โค้ชมันลืม
ทีมเขย่าทีมเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
ไม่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 
ผบด้วยไงสั่งนักเก็ตได้อ่ะคิดเอาดิคิดเอาดิ
โอ้โห
เอาผู้เสียหายไปไหมครับ
ไปกด
ไอ้โค้ดมันมันแค้นส่วนตัวหรือเปล่าไอ้โค้ด
ใจเย็นทรงทรงเม้งเข้าสิงเม้งเข้าสิงประทับร่างอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เนี่ยอ่าของผู้เสียหายไม่ได้ติดใจไหม
มีครับมีมีตำรวจคนหนึ่งเขายิงผมบนรถอะเขายิงผมบนรถอะ
ไม่ไม่ไม่อยากรู้อะไรโดนใจโค้ชได้ปล้น
ผมไม่ได้ขับ
เอ้ยแต่ผมไม่เอาดีกว่าผมผมไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าไปดีกว่าเสร็จแล้วไป
พูดดิโค้ช
ตัวไม่ได้
ว่าไงครับว่าไงอาติ
ผบโค้ดผบโค้ดผบโค้ดเนี่ย
อย่างชอบเลยอะสกักสั่งยศใหญ่อะ
เหี้ยเสื้อกั๊กแม่งยืนสั่งยศใหญ่อย่างรั่วเลย
เหลือเชื่อ
แม่งก็ฟังเนาะ
เอาเฮ้ยพี่แล้วพี่ไทยมากับผม พี่
จำกันไว้ด้วยตำรวจ
ไทยบากูมึงเอ๋ออะไร
เรื่องแต่
เป็นไงยังเยาะเย้ยพวกมันมั่ง หกชั่วโมงที่คุณได้รับรู้สึกดีไหม
ที่ลักเก็ตบอกว่ามันไม่น่าฟังใครนะกูเดี๋ยวกูฟังอย่างน้ำเสียงกันแล้วแม่งฟังเหี้ยโค้ชเฉยเลยนะกูงงเลยเหี้ยสภาพ
หลุดวะ สภาพฟังสกัด
คือขนองคือขนอง
รู้เท่าไม่ถึงการครับ ออกข่าวอ่ะ
ฟังเสื้อกักเฉยแล้วกูตอนแรกกูกูเห็นไอ้โจรเอ้ยกูเขากูพอเข้าใจเดี๋ยวมันถึงฟังเป็นเพื่อนกันไง แต่ไอ้เหี้ยลักเก็ตเนี่ยไม่น่าทำอ่ะ
แม่ง ครับพี่ครับพี่ได้ครับพี่
ไอ จุ่มซะรู้ว่าเป็นไอ้โค้ดแกกลัวกันใหญ่ไง
เกงขาว
ผอบอโค้ดมาแล้วจ้าอะไรเงี้ย
แม่ง